เจริญพรญาติโยมผู้ประสบภัยทางความรักทั้งหลาย วันนี้หลวงตาไม่ได้มาซ้ำเติมนะ แต่อยากจะถามคำถามเดียว เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงเป็นแม่เหล็กดูดคนแย่ๆเข้ามาในชีวิต บางคนดีแสนดี แต่โดนเทตลอด บางคนรักแทบตาย สุดท้ายมารู้ตัวอีกที อ้าว เรากลายเป็นมือที่สามเฉยเลย หรือบางคนหนีเสือปะจระเข้ เลิกกับคนเจ้าชู้คนเก่า ดันมาเจอคนใหม่ที่เจ้าชู้กว่า โยมเอ้ย เรื่องบังเอิญไม่มีจริงในโลกนะ ถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำๆ แปลว่ามันมีเหตุบางอย่างที่โยมมองไม่เห็น หรือที่ทางธรรมเขาเรียกว่า วิบากกรรมกำลังทำงานอยู่ วันนี้วางทิชชู่ลงก่อนนะ แล้วมาฟังหลวงตา หลวงตามีวิธีล้างกรรมความรัก แนะนำวิธีแก้ที่ต้นเหตุ มาดูกัน ก่อนจะไปแก้ เราต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะโยม ปัญหาความรักที่พังซ้ำซาก ส่วนใหญ่มาจากสองสาเหตุหลักทางธรรม ลองดูนะว่าเราเข้าข่ายไหม 1. กลิ่นคาวจากอดีต หรือวิบากกรรมกาเมสุมิจฉาจาร ข้อนี้สำคัญ ลองนึกย้อนไป หรือลองสำรวจใจตัวเอง ในอดีตชาติ หรือแม้แต่ชาตินี้ช่วงวัยรุ่น เราเคยไปทำใครร้องไห้ไหม เคยไปแอบคุยกับคนที่มีเจ้าของไหม หรือเคยสนุกกับการบริหารเสน่ห์ กรรมข้อ 3 หรือกาเมสุมิจฉาจารเนี่ย แรงนะโยม มันเหมือนบุมเมอแรง ขว้างออกไปแรงแค่ไหน มันเหวี่ยงกลับมาแรงเท่านั้น ส่งผลให้ชาตินี้ เราต้องมาเจอคนไม่จริงใจ เจอคนเจ้าชู้ หรือรักใครก็มีอุปสรรค พ่อแม่ไม่ปลื้มบ้าง แฟนเก่าเขาตามรังควานบ้าง นี่คือผลของการกระทำเก่า อีกสาเหตุคือ การเลือกคบคน หรืออเสวนาจะพาลานัง อีกสาเหตุคือ เราเลือกผิดเอง ในมงคลชีวิตข้อที่ 1 พระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่คบคนพาล ถ้าโยมชอบไปหาคู่ในวงเหล้า โยมก็จะได้ขี้เมา ถ้าโยมชอบคนทรงแบด โยมก็ต้องเตรียมใจเรื่องความปวดหัว บางทีไม่ใช่กรรมเก่าหรอก แต่เป็นเพราะเราไม่เลือกคนให้ดี เอาความหลงนำหน้าความจริง แล้วจะแก้ยังไง หลวงตามีสูตรยาใจมาฝาก3ขนาน ใครทำตามนี้ รับรองชีวิตรักเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ข้อที่1ตั้งสัจจะหยุดกรรมใหม่ ยาขนานที่1นะโยม โยมต้องตั้งสัจจะกับตัวเองเดี๋ยวนี้เลยว่า ชาตินี้ฉันจะรักษาศีลข้อ3ยิ่งชีพ ไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของ ไม่นอกใจ ไม่คุยเผื่อเลือก ถ้าโยมหยุดสร้างกรรมใหม่ กรรมเก่ามันจะค่อยๆจางลง แต่ถ้าโยมยังทำเพิ่ม มันก็เหมือนเติมเชื้อเพลิงให้ลุกโชนตลอดเวลา ข้อที่2ถวายของคู่บวกขอขมา ยาขนานที่2นะ ถอนคำสาป เวลาไปทำบุญให้เน้นถวายของเป็นคู่ เช่น เทียนคู่ ธงคู่ รองเท้าแตะ หลอดไฟคู่ หรือหมอนคู่ เคล็ดลับสำคัญตอนถวาย ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอขมา ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรเรื่องความรัก ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ที่ข้าพเจ้าเคยทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ขอให้กรรมนั้นจงเป็นอโหสิ ตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไป ข้อที่3ฉลาดอธิษฐานจิต ข้อนี้คนพลาดกันเยอะนะโยม เวลาขอพรความรัก อย่าขอแค่ว่า ขอให้มีแฟนหล่อหรือสวย ขอให้รวย เพราะคนหล่อหรือรวยที่เป็นคนพาลก็มีเยอะแยะ ให้ฉลาดอธิษฐานแบบนี้นะโยม จดไว้นะ ว่าด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำดีแล้ว ขอให้ดึงดูดแต่บัณฑิตและกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิต ขอกลุ่มคนพาล คนเจ้าชู้ คนไม่จริงใจ จงออกไปจากวงจรชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้เจอคู่ครองที่มีศีลเสมอกัน มีศรัทธาเสมอกัน และมีปัญญาเสมอกัน เห็นไหมโยม เราขอคนศีลเสมอกัน ถ้าโยมเป็นคนดี โยมก็จะได้คนดี แต่ถ้าโยมยังไม่ดี โยมก็ต้องรีบปรับปรุงตัวนะ ไม่งั้นศีลเสมอกันแบบพาลชนพาล บ้านแตกนะโยม สุดท้าย หลวงตาอยากฝากไว้ ระหว่างที่รอคู่แท้ ให้โยมรักตัวเองให้เป็นก่อน บางคนกลัวความเหงา จนยอมลดคุณค่าตัวเองไปคบใครก็ได้ อย่าทำแบบนั้น การอยู่คนเดียวอย่างมีเกียรติ ดีกว่าการมีคู่แล้วต้องทนทุกข์เหมือนตกนรกทั้งเป็น ใช้เวลาช่วงโสด สร้างบุญ สร้างคุณค่าให้ตัวเอง ทำตัวเราให้หอมฟุ้งด้วยศีล ด้วยความดี เดี๋ยวผึ้งดีๆ คือคนดีๆ มันจะบินตามกลิ่นความดีมาหาโยมเอง โดยที่โยมไม่ต้องวิ่งไล่จับเลย สรุปนะโยม ใครที่รักพังซ้ำซาก ถือศีลข้อ 3 ให้เคร่งครัด หยุดเป็นมือที่สาม ทำบุญถวายของคู่ แล้วขอขมาเจ้ากรรมนายเวร อธิษฐานขอคู่บุญ หรือบัณฑิต อย่าขอแค่คนหน้าตาดี ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนที่กำลังอกหัก ผิดหวังเรื่องความรักซ้ำๆ เผื่อเขาจะได้เจอคนดีๆ เข้ามาในชีวิต ใครที่ตั้งใจจะเริ่มชีวิตใหม่ หลวงตาขออวยพรให้ทุกท่าน หมดทุกข์เรื่องความรัก ได้เจอคู่สร้างคู่สม ที่จะจูงมือกันไปทางสว่างนะโยม เจริญพร